ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าแม้อดีตบรมกุนซือระดับตำนานอย่างเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังออกมายอมรับแต่โดยดีว่าเขาโชคดีที่ตัดสินใจวางมือจากการคุมทีมไปก่อนหน้านี้ทำให้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับหงส์แดงลิเวอร์พูลของเยอร์เก้น คล็อปป์กุนซือใหญ่เฮฟวี่เมทัลที่บุกเบิกยุคทองแห่งความสำเร็จขึ้นมาอีกครั้ง และนี่ก็คือเรื่องราวที่ SO Report by Sir-Oh ขอหยิบยกมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์ที่มาแรงและมั่นคงที่สุดในเวลานี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ นับตั้งแต่เข้ามากุมบังเหียนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดย้อนกลับไปเมื่อปี 1986 เราต้องยอมรับกันเลยว่าเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคือคนที่ช่วยให้เรดเดวิลโค่นลิเวอร์พูลลงมาจากบัลลังก์ความเป็นเต้ยของวงการฟุตบอลอังกฤษได้สำเร็จ จากนั้นเขาก็เดินหน้านำทีมกวาดแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มากถึง 13 สมัย และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 2 สมัย ก่อนจะประกาศวางมือไปอย่างสง่างามในจุดสูงสุดกับทีมเมื่อปี 2013 อย่างไรก็ตามยอดทีมแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ยังไม่สามารถกลับมาคว้าแชมป์ทั้ง2รายการดังกล่าวได้อีกเลยนับตั้งแต่ที่เฟอร์กูสัน retire ไป ซึ่งตรงกันข้ามกับเยอร์เก้น คล็อปที่ก้าวเข้ามานำลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์ใหญ่ทั้ง2รายการในช่วง2ปีที่ผ่านมา ล่าสุดในการออกมาสัมภาษณ์ของเฟอร์กูสันเขาก็ยอมรับว่าตัวเองรู้สึกโชคดีที่ไม่ต้องมาเผชิญหน้ากับทีมที่สุดยอดของนายใหญ่ชาวเยอรมันในยุคนี้ ผมมองมาเสมอว่าการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งฤดูกาลเลยนะ เฟอร์กูสันกล่าว มันชัดเจนว่านี่คือ2ทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเกาะอังกฤษเมื่อคุณดูจากถ้วยแชมป์ทั้งหมดที่ทั้ง2ทีมกวาดมาได้รวมกัน เห็นได้ชัดว่าการที่คุณจะก้าวขึ้นไปคว้าสักแชมป์มาครองได้นั้น คุณจะต้องล้มลิเวอร์พูลให้ได้เสียก่อน มันก็เป็นเหมือนกับตอนที่ผมคุมทีมอาเบอร์ดีน คุณก็จำเป็นจะต้องล้มกลาสโกเรนเจอร์และกลาสโกเซลติกลงให้ได้ เพื่อคว้าแชมป์สักรายการ คุณต้องสร้างทัศนคติแบบนั้นขึ้นมาให้ได้ก่อน ในความเป็นจริงแล้วนี่คือเกมฟุตบอลลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดแต่หาใครเทียบไม่ได้ในยุค 70 และ 80 การจะทำให้ได้แบบนั้นบ้าง คุณต้องเดินทางไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบากมากมาย มันหมายความว่าเราจำเป็นต้องรอในการสร้างทีมขึ้นมา และท้ายที่สุดมันก็เป็นเรื่องที่สุดยอดมากสำหรับเรา ตอนนี้ผม retire มาแล้ว อันที่จริงต้องขอขอบคุณพระเจ้าเลยด้วยซ้ำที่ผมวางมือมาแล้ว เมื่อได้เห็นฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาสุดยอดเกินคำบรรยายจริงๆ ผมให้ความเคารพลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ผมเป็นเช่นนั้นมาตลอด แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับคำกล่าวของเฟอร์กูสันในครั้งนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ